ภายในงานมีคณะสัตธาสาธุชนทั้งชาวไทยชาวพมา่าสีลังกาบราซิลและชาวท้องถิ่นได้เดินทางมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากโดยได้รับความเมตตาจากพระครูอดุลธรรมวิเทศเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจกกักรกบป่าวตนาสูตรก่อนที่กระยานมิสุดาราัตโคสุดาได้เป็นตัวแทนผู้มิบุญขึ้นจุดเทียนทูบบูชาพระรัตนตรยัย จากนั้นทุกท่านได้กล่าวคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยและกล่าวคำอารัธนาศีีห้าส่วนกัลายาณมิตรระวิวัรเวสกุลและกัลายาณมิตรยุพินคำล่าได้น้อมนำพานทุบเทียนแพรและพานดอกไม้ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามะกะนอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายค่ายานพาหนะประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอาพรโอสกะและกัลยนานมิตรพัชราชิมิสุพิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรทิติมายูฮารากิและกัลยาณมิตรอํานวยมัสุบายักชิส่วนพิธีกล่าวคำถวายพัตตารเป็นสังฆทาน ประธานนํำกล่าวคือการยานมิตรประครองอาคิบะการยานมิตรพัฒนามงคลประเสริฐและเด็กชายสมะทัสโนโด้านกัลยนานมิตรกนกการชิบะนำกล่าวคำอธิษฐานจิตสร้างผังแห่งความสำเร็จจากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ผู้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญจำนวน16รูป ร้อมกันนั้นในเวลา11นฬิกาเป็นพิธีเปิดโรงทานบารมีซึ่งได้รับความสนใจจากผู้มีบุญนำข้าวปลาอาหารทั้งหวานทั้งขาวมาร่วมออกโรงทานด้วยเมนูอาหารกว่า30รายการสำหรับภาคบ่ายความปพื้มปิติได้ทับทวีเมื่อคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอันเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี่ามกลางเสียงปรบมือและสาธุการของมนุษย์ และเทวาทั้งหลายก่อนที่ผู้มิบุญจะได้สั่งสมมหาการลทานอันยิ่งใหญ่ทุกท่านได้ร่วมใจกันหยุดนิ่งณนะศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วยการปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพอ่อธรรมชโยเมื่อใจของทุกท่นานใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งดีแล้วจึงเข้าสู่บรรยากาศของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มด้วย พิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดานำกล่าวโดยกัลายนานมิตรศรีสวัยการเกตและกัลายนานมิตรเกศรอ,อากิบะส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐถินนำกล่าวโดยกัลายนานมิตรระวิวันเวสกุลและกัลายาณมิตรสุดารัตโคสุดาพร้อมกันนี้ประธานกฐถินทั้งสองท่านได้อันเชิญผ้าไตรกฐถินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ เพื่อประกอบพิธีกล่าวคำพเดียงสงและกล่าวอัปโลกกฐินซึ่งพระภิิษูุส์สงผู้ได้รับผ้ากถินในปีนี้คือพระครูอดุลธรรมวิเทศเจ้าอาวาสวัดภาวนานางาโน,โนในการนี้ท่านประธานกถินยังได้น้อมนำปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสง์ตามด้วยพันดอกไม้ส่วนเจ้าภาพประธานรองประธานกองและผู้มีบุญที่มาร่วมงานทุกท่าน ก็ได้รวมถวายปัจจัยบริวารกระถินเพื่อเป็นต้นทุนในการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมบูชาธรรมพระเด็จพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมานและบูชาธรรมในวาระ81ปีของหลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วย